คุณผู้ชมครับเรามากันที่ศูนย์กีฬาเยาวชนเทศบาลนครนนทบุรีนะครับวันนี้ก็มีการชิงชนะเลิศนะครับเป็นวันปิดการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนอายุไม่เกิน 14 ปีนะครับวันนี้ก็จะมีการมอบถ้วยรางวัลตอนนี้ก็เป็นคู่ชิงที่ 3 อยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามในคู่ชิงชนะเลิศนะครับก็เห็นว่าเป็นคู่ฟัดกัดเก่าด้วยนะครับในส่วนของผู้ปกครองนะครับก็นำอาหารนะครับมาให้กับน้องๆนักเตะนะครับนี่ก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีมอบถ้วยรางวัลด้วยนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรตามไปเลยนะครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะให้กับทางโค้ชเองแล้วก็น้องๆเยาวชนนะคะกีฬาของเราทุกคนนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะก็ได้รับนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะก็ทั้งหมด 6 ทีมนะคะ 6 โรงเรียนด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่คู่ชิงได้จบลงไปนะครับเกมสนุกผัดกันรุกรับเลยนะครับต้องคุยกับโค้ชนิดนึงครับโค้ชหวานเป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้
เกมนี้ก็เป็นไปตามเป้าที่ทีมงานสตาฟได้วางเอาไว้ก็ทำนายผลการแข่งขันตั้งแต่ ที่จะเริ่มการแข่งขันก็คือ 3-0 ก็ 3-0 จริงๆเพราะว่าเราได้สกรีนฟอร์มของคู่แข่งแล้ว คิดว่า ลูกทีมของเราเด็กๆทุกคนน่าจะเอาอยู่วันนี้เพียงแต่ว่าที่ยังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่ก็เรื่อง การให้บอลการบอล position หรือ transition เนี่ยตรงนี้มันจะด้อยไปนิดหนึ่งเพราะว่าเด็กเพิ่งฟื้นไข้มานะครับตรงนี้ก็แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำได้ครับผม
มันตอนที่เรานำอยู่ 2-0 เนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเขายิงได้สักหนึ่งลูกเนี่ยเกมมันอาจจะเปลี่ยนทำอะไรให้น้องมันมีแรงวิ่งขนาดนั้น
ก็คือเราจะเน้นเกมรับไปด้วยก็คือบอล transition ถ้าคุณลุกได้คุณก็ต้องรับได้ แล้วก็ ทุกคนในทีมเนี่ยต้องสร้างความมั่นใจซึ่งกันและกันตรงนี้มันถึงเป็นระบบทีมแล้วก็ประสบชัยชนะได้ ครับ
ครับนี่ก็เป็นโค้ชหวานนะครับซึ่งก็ชนะเลิศนะครับพร้อมกับถ้วยและเงินรางวัลขอบคุณครับโค้ช โค้ชหวานของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยเขาเป็นอดีตนักฟุตบอลเก่าฝีเท้าดีนำนักเตะU14 ปีครองแชมป์ และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้มีกำลังใจฝึกซ้อมเป็นนักฟุตบอลที่ดีต่อไป โครงการดีต้องมีคนดูแลและให้กำลังใจสำหรับน้องๆเด็กๆเยาวชนครับ
อันนี้โครงการนี้เป็นปีที่3นะฮะที่เราจัดมา โดย กลุ่มเป้าหมายคือเด็กอายุ 14 ปีนะครับ ก็เป็นโครงการที่จะส่งเสริมกีฬาต่างโรงเรียนก็ได้เจอกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานแล้วก็ไม่เพียงแต่ฟุตบอลนะฮะเราก็ยังมีทั้งวอลเลย์บอลมีทั้งฟุตซอลนะครับโรงเรียนไหนที่เล่นมาแล้วเนี่ยมันก็ได้เหมือนกับประลองฝีมือระดับตัวเองนะครับว่าเล่นได้เก่งแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นการพัฒนากีฬาของเราพื้นฐานนะครับ เพื่อโตขึ้นเขาชอบเขาก็ไปต่อฮะเรื่องกีฬาเนี่ยนะครับมันไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะครับ คนที่เป็นแชมป์โลกอะฮะ มันก็แพ้มาแล้วทั้งนั้น แม้แต่วันแรกที่เริ่มเล่นก็ต้องแพ้เพราะเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทักษะครับ เล่นวันแรกมันก็แพ้ครับเพราะว่าทักษะยังน้อย แต่คนที่ชนะเนี่ยประคอทักษะเยอะ แล้วก็ มีความชำนาญมากกว่า มีประสบการณ์มากกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะกีฬาเนี่ยนะมันก็ สอนชีวิตคนเรา ให้รู้จัก ผิดหวังสมหวังนะครับ ที่เขาถึงบอกให้รู้จักรู้แพ้รู้ชนะนะครับ เพราะว่าชีวิตจริงคนเราไม่ได้สมหวังทุกเรื่องอ่ะกีฬาก็เหมือนกันเล่นใหม่ๆมันก็ต้องแพ้ก็เสียใจใช่ไหมแล้วต่อเล่นมากๆเข้าก็ชนะก็เริ่มสมหวัง อันนี้มันก็เป็นบทเรียนชีวิตอย่างหนึ่งให้นักกีฬาเนี่ยได้ ใช้ชีวิตจริง เหมือน ได้ในชีวิตจริงได้ง่ายขึ้น เพราะว่าในการเล่นกีฬาเนี่ยมันมีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา แต่การชนะเนี่ยมันก็แลกมาด้วยความเพียรนะครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงอ่ะเราจะสำเร็จอะไรเราก็ต้องมีความเพียร อันนี้ก็เป็นเรื่องประโยชน์ของที่กีฬาที่สมัยก่อนบอกรู้แปลกรู้แพ้รู้ชนะอะไรนะครับรู้อภัย อันนี้ก็เป็นอย่างนี้เพียงแต่ว่าสมัยก่อนเขารวบรัดเขาไม่แสดงให้เราเห็นว่าแล้วมันยังไงแพ้และชนะแล้วได้อะไรฮะแต่ในความเป็นจริงมันสอนอยู่ ในชีวิตในการแข่งขัน
สุดท้ายวันนี้ท่านเห็นลูกๆนนทบุรีได้เล่นกีฬามีความสุขไหมครับ
มีความสุขนะครับก็ช่วยให้คนในท้องถิ่นเรานะครับ ได้มีการพัฒนาทักษะฟุตบอล แล้วก็เด็กๆรุ่นใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเล่นก็ได้ เริ่มรับรู้นะครับ ก็เริ่มซ้อมแล้วก็มาเริ่มแข่งจริงนะครับ ก็ถ้าเขาชอบเขาก็เล่นต่อแล้วก็มีความสนุกกับเกมนี้ครับ
ขอบคุณท่านรองครับที่ให้สัมภาษณ์กับรายการของเรา และขอขอบคุณโครงการดีๆสำหรับเด็กๆในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี คราวนี้เราไปติดตามดูบรรยากาศของผู้ปกครองที่พูดถึงลูกในการเล่นกีฬาครับ
ตอนแรกไม่ชอบเล่น เล่นที่สนามเดียวพอนานเข้าก็เลยชอบ เล่นตั้งแต่ 4-5 ขวบณปัจจุบันนี้
ตัวยังเล็กนะ
ใช่
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กตอนนี้ตัวสูงแล้ว สูงกว่าแม่
ก็ขอบคุณ ที่สนับสนุนมา ตั้งแต่เด็กๆครับ ก็สนับสนุน พาไป ซ้อมพาไปแข่ง ครับ
เล่นมาตั้งแต่อายุ8ขวบครับ8ขวบเรียน academy ที่สุพรรณบุรีครับ
ทีแรกตั้งใจจะให้เขาเป็นนักบอลแบบมีทรงแบบนี้ไหม
ใช่ครับ
หรือแบบนี้เลย
นี่แบบนี้เลยครับ
นะ
ก็ไปดู academy ไล่ๆลงไล่ๆ academy ที่สุพรรณแล้วก็ชอบใจ academy นี้ที่เขาสอนให้เป็นแบบนี้ได้ครับ
วันนี้เขาเป็น11ตัวจริงแล้วเขาเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุด
ครับ
แล้วก็โดดเด่น
<laughs>
เห็นฝีเท้าลูกวันนี้เป็นไงบ้างพ่อ
ก็ ดีใจครับ ดีใจที่มาได้ยังขั้นนี้ครับ
ให้น้องเล่นตั้งแต่ประมาณ8 ขวบ เริ่มเล่นตั้งแต่8 ขวบอะค่ะ8 ขวบแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้14
8 ขวบนี้จริงจังไหมหรือว่าเล่นเพื่อสุขภาพ
ตอนแรกแม่ให้เล่นเพราะว่าเล่นฟุตซอลมาก่อนค่ะฟุตซอลที่โรงเรียนเพราะว่า แม่ไม่มีเวลาไปรับเรื่องของเรื่องคือไม่ได้จริงจังกับบอล <laughs> คือเลิกงาน5 โมงเย็นแล้วก็ไม่มีเด็กไม่มีคนรับส่งอะค่ะ ก็เลยให้เขาเล่นที่โรงเรียนไปก่อน แล้วก็รอเลิกเรียน5 โมงครึ่งอย่างเงี้ยแม่เลิกงาน5 โมงครึ่งแล้วก็ไปรับเขา ก็เลยจากนั้นก็ค่อยๆจริงจังมาเรื่อยๆค่ะ academy ปุ๊บแล้วก็ ต่อยอดมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนะคะ
บรรยากาศของการแข่งขันก็อย่างที่บอกแฟนๆนะครับว่าต้องมีผู้ที่สนับสนุนและก็ส่งเสริมนะครับเด็กๆวันนี้ทุกๆทีมพี่เชานั่งดูอยู่นะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีและมีความสุขนะครับแล้วก็จบด้วยทางด้านผู้ชนะนะครับแล้วก็ต้องมีผู้แพ้นะครับ วันนี้นะครับรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬานะครับต้องล่ำลาแล้วนะครับเราจะไปสู้ชีวิตไปพิชิตกีฬาในสนามอื่นในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่เชาล่ำลานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บนถนนที่ยาวไกลมองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
วิวัฒนาการของลูกชายเท่าที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
ทำให้ฟ้า ดูสดใส
เท่าที่เห็นดูเนี่ยมาอยู่ที่นี่เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าความแข็งแกร่ง
ในวันนี้ ที่เธอเศร้า มีความเหงา
ที่เห็นชัดเจนนะเพราะว่าปกติเนี่ยน้องก็จะเล่น academy
ในหัวใจ น้ำตา ที่เคยไหล
ก็เหมือน academy ทั่วๆไปแต่เวลามาอยู่นนมิตรเนี่ยเหมือนว่าเราได้พัฒนาเรื่องความแข็งแกร่ง
แต่หัวใจ ต้องไป ต่อ
ความแข็งแกร่งนี่เห็นชัดเจนมากเพราะว่าได้กินนอนอยู่ที่โรงเรียน
ให้เธอ
แล้วก็ได้ร่วมเล่นกับเพื่อนซึ่งเพื่อนแต่ละคนก็ทักษะก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะ
เธอจงสู้ต่อไป
ทีนี้หมายถึงว่าเด็กที่อยู่ในกลุ่มความสามารถเดียวกันมาเล่นอยู่ด้วยกัน แล้วก็มาเสริมเรื่องความแข็งแกร่งนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ยังที่ผลนะครับ
ลำบากยากเย็นเพียงใด
มันก็บ่งชี้ด้วยผลนะ เล่นทั้งหมด 4-5 นัดเราก็ชนะตลอด
มืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วย
วันนี้อะไรมาแจกฮะ
ขนมปังไว้เฮ้ย
เว้ยเฮ้ยนี่เป็นของใครอ่ะ
ของเราคงอยู่ไม่
เป็นของ ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองนนวิทย์
ไกล
แล้วก็มีเจเล่
แต่เราไม่ท้อ
มีพายเย็นมามีข้าวด้วยวันนี้
ขอเพียงมีกำลังใจ
คือพูดง่ายๆเวลาไปไหนเนี่ย ก็จะมีของมาให้เด็ก
ฟ้ายังสดใส
ใช่
ๆน้ำดื่มโอ้โหมากันเพียบ
ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน
เชิญหน่อยเชิญหน่อย ลุ้นในคู่ชิงชนะเลิศด้านในนะครับมีผู้ปกครอง เอาใหม่
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง